เพื่อนในกลุ่มกับหมื่นคนนะคะเขาเลยบอกว่าเครื่องมันรับไม่ได้
อ๋ออ๋ออ๋อโอ้โหกลุ่ม
ไลน์เยอะเกินประมาณหมื่นคนนะคะ
โอ้โห ไลน์กลุ่มใช่ไหมคะเป็นไลน์กลุ่ม
เครื่องเต็ม มีทั้งไลน์กลุ่มไลน์เดี่ยวค่ะเต็มเลยค่ะ
ไลน์กลุ่ม มีมีมีอะไรบ้างคะในไลน์กลุ่มให้หวยหรือว่าขายยา
มีส่วนใหญ่จะเป็นห้องหวยอะค่ะเยอะ
อ๋อ ห้องหวยเออ
ห้องหวยหุ้นอะไรก็มีค่ะเพราะต่ายวางหวยหุ้นด้วยค่ะหุ้นไทยหุ้นนอกนี่เคอีดาวโจนมาเลสิงคโปร์
โอ
ลาวฮานอยมีหมดค่ะ
้ ค่ะได้มาหรือยังคะวันนี้
ได้มาแล้วค่ะจะจะเอาเป็นหลักสิบหรือว่าจะเอาเป็นสามตัวตรงดีคะสามตัวตรงไหม
สามตัวตรงก็ได้
มันคนละสูตรกับมันมันคนละสูตรกับหลักสิบนะแต่อันนี้เป็นสามตัวตรงอะค่ะ
เอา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 หลักเอาเอาทั้งสองอย่างเลยค่ะ
สมาชิกจะสับสนหรือเปล่า
อืม
ถ้าสองอย่างนะคะหลักสิบหลักสิบหลักสิบบนต่ายนะคะเอางี้ดีกว่า
สับสน
ฟันตัวเดียวเลยดีกว่า
หลัก
สำหรับช่องเจ๊แดง
หลักสิบบนเนาะ
แปดเก้าค่ะแปดเก้า
อันนี้คือจับคู่เลยเหรอ
ค่ะแปดเก้ากับแปดห้าพอ
จับคู่เลยใช่ไหมคะนี่
จับคู่เลยค่ะแปดเก้ากับแปดห้า
โอ้
แล้วก็เก้าเจ็ด
หลัก เก้าเจ็ด
จ้ะ อันนี้คือหลักสิบนะคะ
อืม หลักสิบบน
จ้ะ
อ้าวไม่เข้าใจหลักสิบก็คือแปด แปดเก้าแปดห้าเก้าเจ็ด อันนี้คือจับคู่นะนี่
แปดกับเก้าใช่ใช่
มันเป็นหลักหรือว่าจับคู่แล้วคะ
มัน คู่ให้เลยค่ะแปดเก้า
จับคู่ให้เลย ซื้อ
ค่ะแปดเก้าแปดห้า
ซื้อได้เลยแปด คู่นี้ซื้อได้เลยใช่ไหมคะหลักสิบตัวหลักสิบคืออะไรคะตัวหลักสิบมีตัวไหนบ้าง
ใช่ ก็คือมีแปดกับเก้าไงที่ต่ายบอกคราวที่แล้วใช่ไหมคะตอนนี้ต่ายจับคู่ให้เลยค่ะ
จับคู่ให้เลย
แปดเก้าแปดห้าแปดเจ็ด
บนใช่ไหมคะบน
ใช่ค่ะบนอย่างเดียวนะคะ
บน
ค่ะ
อ่า มีสามคู่ใช่ไหมคะ
แปด แปดเก้าแปดห้าแปดเจ็ด
อ๋อ อันนี้คือบนเนาะ
ค่ะ
แล้วล่างล่ะคะล่าง
เดี๋ยวมีมีอีกบนนะคะเก้าเจ็ดเก้าสามเก้าหนึ่ง
เก้าเจ็ดเก้าสาม
เก้าหนึ่งค่ะ
เก้าหนึ่งค่ะ
บนตรงตรงบนตรงตรงอันนี้เป็นหวยซองที่จ่ายซื้อมานะคะ
อ๋อมีห้าตัวถูกถูกบ่อยไหมคะถูกทุกงวดไหม
ก็เข้ามาห้างวดแล้วค่ะวางเลยเข้ามาค่ะค่ะ
ห้างวดถูกทุกงวดใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ค่ะ
นี่คือบน
ใช่ค่ะใช่
เสียงมันทำเสียงทำไมเบาเบา
ตอนนี้ใส่หูฟังแล้วเพราะหนูมองไม่เห็นเลขในเครื่อง
อ๋อ อ๋ออ๋อค่ะ ล่างค่ะด้านล่างได้ตัวไหน
สามตัวบนไม่เอาเหรอคะสามตัวบน
เอาค่ะเอา <laughs>
อันนี้หวยซองนะคะเป็นหวยซองนะคะ
ค่ะ
แปดแปดหนึ่งค่ะ
แปดแปดหนึ่งค่ะ
ห้าแปดเก้า
ห้าแปดเก้ามีกี่คู่คะ
มี มีเจ็ดคู่ค่ะ
ค่ะโอเค
ตรงๆนะคะตรงๆตรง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 
ค่ะค่ะ ค่ะโอเค
ห้าแปดเก้าห้าเก้าเจ็ดค่ะ
ห้าเก้าเจ็ดค่ะ
ค่ะ หนึ่งเก้าเจ็ดค่ะ
หนึ่งใช่ไหมคะ
ค่ะหนึ่งเก้าเจ็ด
หนึ่งเก้าเจ็ดค่ะ
ค่ะหนึ่งเก้าสามค่ะ
หนึ่งเก้าสามค่ะ
ค่ะแล้วก็ห้าแปดสาม
ห้า แปดสามค่ะ
ค่ะ
อันนี้หกคู่
ฟัน ฟันโชโชห้าแปดเก้า
ห้า ห้าแปดเก้า
ค่ะห้าแปดสาม
ห้า แปดสาม
ห้าเก้า
อ๋อ
พอละสามตัวฟันโชโช
ตัวตัวตัวไหนอีกตัวตัวหนึ่งคะ
ห้าห้าเก้าเจ็ดค่ะ
ห้าเก้าเจ็ดอ๋อสามตัวสามตัวเนาะ
ค่ะ อันนี้คือตัวที่ต่ายชอบตัวที่ต่ายชอบ
ห้า อืมห้าแปดสาม ห้าเก้าเจ็ดเนาะตัวเด่น
ห้าแปดเก้าห้าแปดสามห้าเก้าเจ็ด
จ้ะโอเค สามสามคู่เนาะ
ค่ะ อันนี้คือหวยซองที่ต่ายซื้อมานะคะ
อ๋อ หวยซอง
ต่อไปสามสามตัวตรง
หือ
อันคนละสูตรกันนะคะ
โอ้คนละเจ้าเหรอ
จะเอาไหมหรือว่า
เอาเอาเอาค่ะเอา
คนละเจ้า
เอาเอา
คือแอดคนนี้เขาก็วางเก่งค่ะเขาเขาก็เลยแบบให้ต่ายเอามาแบ่งปันในช่องนะคะ
อืม
เดี๋ยวถ้าเลขเข้าต่ายก็จะมีน้ำใจให้เขาค่ะ เพราะว่าสามตัวตรงเขาก็เข้ามาหลายงวดเหมือนกัน
อืม อ๋อ
แต่คนละสูตรคนละสูตรกับหวยซองที่ต่ายซื้อมาสมาชิกต้องไม่สับสนนะคะคนละสูตรกันคนละเจ้ากันเนาะ
เหรอ อืม
ค่ะอันนี้เป็นสามตัวตรงๆไม่ต้องเล่นเยอะตัวละสิบบาทก็ได้ค่ะตัวละสิบบาทก็ได้เท่าไหร่ละถ้าถูกตรงๆอะเนาะ
ค่ะ ค่ะ เสียง เสียงก็เบาเบาใส่ใส่จ่อปากหน่อยได้ไหมคะเอาไม้จ่อปากลองดู
เอาเหรอ เดี๋ยวนะมันมันไม่มีเสียงอะไรแป๊บนึง
ได้
ได้ยินปะคะ
ได้ยินหน่อยนึงค่ะ
ไม่นะ เดี๋ยวแป๊บนึงแต่ดูสามตัวตรงแป๊บนึง
ไม่ชัด ไม่ชัด
สามตัวตรงบนนะคะ ไม่ต้องโต๊ดนะคะ
ค่ะ ค่ะ
สามสี่แปดค่ะ
สามสี่แปดค่ะ
สามเจ็ดแปดค่ะ
สามเจ็ดแปดค่ะ
ค่ะสามแปดเจ็ดค่ะ
สามแปดเจ็ดค่ะ
ค่ะแปดสามหกค่ะ
แปดสามหกค่ะ
ค่ะแปดสามเจ็ดค่ะ
แปดสามเจ็ดค่ะ
ค่ะแปดสี่เก้าค่ะ
แปดสี่เก้าค่ะ
ค่ะใช่ค่ะ อันนี้บนตรงๆไม่ต้องโต๊ดเลยนะคะ เป็นของแอดที่รู้จักกัน เขาให้ตายแบ่งเอามาแบ่งปันค่ะ
อืม
ถ้าเกิดเลขเข้าเดี๋ยวตายก็จะมีน้ำใจให้เขา
อืม
สามตัวบนตรงๆค่ะ
โอ้
ค่ะ
มีแค่นี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะใช่
อ๋อ
ไอ้คนนี้เขาวางเลขคนเก่งอยู่งวดก่อนว่าคนถูกกันเป็นแสนเลย
ค่ะ เหรอคะ มีหกชุดมีหกชุด
ใช่ค่ะเข้าตรงๆ หกชุดเองค่ะ ไม่ต้องเล่นเยอะทดลองตัวละสิบบาทสิบบาทถ้าถูกในเว็บก็ได้เท่าไหร่อ่ะ
อืม
เดี๋ยวนะ
ค่ะ
บาทละเก้าร้อยใช่ไหมเดี๋ยวนะเก้าร้อยคูณสิบก็ได้เก้าพันแล้วนะอืม
น่าน่าน่าลงทุนอยู่ได้ไม่เยอะนะ
ใช่ค่ะ ลงทุนแค่หกสิบบาทเอง
ค่ะ
เนาะถ้าตัวละห้าบาทก็ได้เห็นไหมถ้าถามสมมติห้าบาทห้าบาท
ค่ะ
คูณคูณก็ได้ลงทุนสามสิบบาทห้าห้าคูณเก้าร้อยก็ได้ตั้งสี่พันห้าลงทุนเก้าสิบบาท
อืม ตัวตัวนี้ชุดบนเคยถูกไหมคะ
เคยค่ะ เคยเคย
ชุดบนก็ถูก
เข้าดีเลยแหละเข้าดีเลยแหละค่ะ
แต่ชุด โอ้มันจะไม่ได้ซื้อหมดทุกตัวเลยนี่ ชุดบนมีเจ็ดมีมีหกชุดใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะใช่
ชุดชุดชุดแรกมีหกชุด แล้วก็ชุดข้างล่างมีมีมีหกเหมือนกัน
ค่ะ
หกชุดเหมือนกัน
จ้ะ
รวมเป็นสิบสอง ไม่ต้องโต๊ดไม่ต้องกลับใช่ไหมคะ
ไม่ต้องเลยค่ะ
อืม
ตรงตรงเลยค่ะไปหาซื้อสลากกินแบ่งเลยค่ะเลขท้ายรางวัลที่หนึ่ง
ลงลงทุน อ่ะเลขท้ายรางวัลที่หนึ่งเลยนะถ้ายี่สิบคูณยี่สิบก็ลงทุน
ใช่ค่ะ เหมือนเหมือนเหมือนที่ต่ายเคยให้เอฟ
นะ สิบ
ซี ไปซื้อแบบเลขท้ายรางวัลที่หนึ่งงวดนั้นอ่ะที่ออกออกมาเก้าห้าล่าง
อืม
ก็คือต่ายบอกให้ไปซื้อลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งถ้าเขาไปซื้อเก้าห้ากันก็ถูกล่างตรงๆอะค่ะเพราะต่ายบอกให้ไปซื้อ
ป่านนี้มันไม่มี ป่านนี้มันไม่มีเลยค่ะ
อ๋อจ้ะ
ค่ะ
ก็ลองไปหาซื้อดูค่ะ
ค่ะ ค่ะ โอเคนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวจะให้ เอฟ ซี พิจารณาลองดู เนาะ
ค่ะแล้วชื่อที่อยู่ที่อยู่
ค่ะ
เจ๊แดงอะต่ายจะส่งยาไปให้นะเนี่ย
ค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวจะส่งไปให้ค่ะ
ค่ะ
ค่ะขอบคุณมากๆค่ะสวัสดีค่ะ
โอเคค่ะสวัสดีค่ะ รวยๆยกช่องนะคะ
ค่ะที่แต่เสียงเบานี่แหละ เสียงเบา เอฟ ซี ไม่รู้ได้ยินหรือเปล่า
มันใส่หูฟังอะค่ะ
ค่ะค่ะโอเคนะคะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ ค่ะรวยๆค่ะ
ค่ะรวยๆค่ะ สาวลับแลก็ให้ข้อมูลมา เพิ่นการอันในกลุ่มเพิ่นป้าดมีเป็นหมื่นๆคนเนาะ เพิ่นก็ขาย <coughs> ผลิตภัณฑ์เจ้าของคือสมเอ่อยาแคลเซียม แคลเซียมของ ของ แคลเซียมแก้ปวดโรคเกาต์ก็หายเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ อ่า เอามาเบิ่งตัวเลขนำกันค่ะท่านผู้ชมบัดนี้เนาะ ค่ะท่านผู้ชม เจ้แดงก็เขียนแล้ว ไอ้ปากกากระเบิดค่ะ ไปทางใดเนาะปากกานี่ สาวลับแล หวยซองเพิ่นเนาะค่ะ หวยซอง ค่ะสามตัวสองตัว ตัวตัวตัวว่องไวตัวเดียวกันเด้อค่ะ ตัวคือตัวเด่นซื่อๆว่องไวนี่เนาะ ห้าเก้าเจ็ดจุดตรงนี้นะคะ ห้าเก้าเจ็ด ห้าเก้าเจ็ด ห้าแปดเก้า นี่มีแค่นี้ค่ะท่านผู้ชมเนาะ ไอ้สามตัวนี้ว่าแม่นมันซ้ำกันเจ๊แดงว่าเพิ่นเด่นตัวนี้ ชุดเด่นของเพิ่นก็คือห้า แปดเก้าห้าแปดสามห้าเก้าเจ็ดเนาะค่ะเนาะ ซึ่งก็มีอยู่ในนี้แหละค่ะเอาท่านผู้ชมแคปหน้าจอไว้เด้อค่ะเด้อเพื่อห้าว่าเราจะรวยซื้อห้าบาทสิบบาทมันก็คุ้มค่ากว่าเนาะ แปดเก้าแปดห้าเก้าเจ็ด มันก็อยู่ในนี้แล้ว แปดเก้า ในละแปดห้า แปดห้าคือบ่มี อ่ะบ่มี เก้าหนึ่งบ่มี สลับเอาค่ะท่านผู้ชมสลับเอา อันนี้คือหลักสิบเพิ่น เพิ่นก็จับคู่ให้เลยค่ะ นะคะ แปดเก้าแปดห้าเก้าเจ็ดเก้าสามเก้าหนึ่งแปดแปดหนึ่งห้าแปดเก้าห้าเก้าเจ็ดหนึ่งเก้าเจ็ดหนึ่งเก้าสาม ห้าแปดสาม นะคะนี่หกชุดเนาะค่ะเนาะ หกชุด ตัวนี้คือชุดเด่นมันซื่อๆดอก เจ๊แดงแยกออกมาเนาะค่ะนี่เนาะ แคปหน้าจอไว้เลย เป็นแนวทางในการเสี่ยงซื้อเนาะค่ะเนาะ ปากกานั่นเบิดขอโทษค่ะท่านผู้ชม อันนี้ชุดสามตัวบนเหมือนกันค่ะ ชุดนี้ก็แน่นอนเพนว่าถูกประจำเนี่ย ถูกประจำ ลองเสี่ยงดวงเบิ่งบ่ค่ะเนาะ แปดสี่เก้านะคะเขาจะขายให้เราบ่สามสี่แปด นะ วิ เจ้แดงมีเลขของหลวงพี่จะเว้าให้ฟังเด้อค่ะ เลขของหลวงพี่วัดป่า แล้วก็เพิ่นเคยถูก ตัวใดเก้าเจ็ดเคยถูกเคยถูกสามงวดค่ะท่านผู้ชมสองเจ็ดแล้วก็เก้าศูนย์เนาะงวดนี้เพิ่นฝันดี เดี๋ยวเว้าในคลิปถัดไปกับบ้านเลขที่บ้านพหัสเด้อค่ะ เลขที่บ้านพหัสเอาตัวนี้จะฟ้าวโหลดลงให้ท่านผู้ชมเบิ่งก่อนเนาะค่ะชุดสามตัวบนนำพิจารณาสามสี่แปดสามเจ็ดแปดสามแปดเจ็ดอ้าวแล้วก็แปดสามหกแปดสามเจ็ดแล้วก็แปดสามค่ะเสี่ยงซื้อลอตเตอรี่เลขท้ายสามตัวเด้อค่ะเด้อยี่สิบคูณยี่สิบก็ได้เนาะนะคะเอาท่านผู้ชมโชคดีร่ำรวยถูกหวยไปนำกันกับสาวลับแลเลขซองเพิ่นเนาะเลขซองเพิ่นมา เลขซองสาวลับแลเนาะค่ะเนาะสาวลับแลหวยซอง ไปรษณีย์มารับของล่ะค่ะท่านผู้ชม ไปรษณีย์มารับของ เจ๊แดงก็ขอลาไปก่อนขอให้ท่านผู้ชมโชคดีร่ำรวยถูกหวยไปนำกันนะคะ จะสั่งครีมก็ทักมาเด้อค่ะ ว่าวันวันนี้มีไม่เยอะเราไม่ว่างรับงาน ไปรษณีย์หมู่บ้านออกไปสองถุงไง <laughs> สวัสดีค่ะมารับของหน้าบ้าน ผู้ใดสนใจครีมก็ทักมาเด้อค่ะ นี่สบู่เจ๊แดงคนเดิม สบู่ตาเจ๊แดงคนเดิมนะคะเนาะอันนี้ชุดสบู่สีส้มค่ะ อันนี้ชุดสบู่สีขาวแล้วก็สบู่เจ๊แดง เบิร์ดเลยก็นี่ค่ะท่านผู้ชมสั่งล็อตใหม่มาล่ะสามพันก้อนนี่เบิร์ดล็อตนี่ล่ะ เดี๋ยวเขาส่งมาให้ใหม่ล็อตนี้วันจันทร์น่าจะถึงนะคะเนาะอ่าล็อตหน้าวันจันทร์น่าจะถึง ผลิตอยู่ค่ะ ผลิตอยู่กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เจ๊แดงแล้วก็สั่งครีม รับประกันเจ๊แดงรับประกันค่ะ รับประกันเลย ใส่เอง ถูเอง ผลิตเอง สั่งผลิตเองเนาะค่ะ สั่งโรงงานผลิตเองค่ะท่านผู้ชมเนาะติดตาเจ๊แดงคนเดิมนะคะขอท่านผู้ชมโชคดีวันนี้รวยๆไปนำกันเด้อค่ะ เด้อเดี๋ยวไปเอาบ้านเลขที่พหัสกับอันหวยไอ้หลวงพี่ฝันได้เนาะค่ะฝันได้สองตัวสวยงามค่ะท่านผู้ชม เอาไปก่อนค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ